นี่เลยพี่น้อง เวลาบอกว่า เขามีงาน คนแทงเขาก็ไม่อยากจะเชื่อโอ้ก็เล่นกันมานานแล้ว ผมถามมีกล่องดีแค่ไหนแม่งก็แทงไม่ถูกใช่ไหมจะถูกได้ยังไง เห็นไหมจะแทงถูกไหมท่านว่า มันจะแทงถูกไหมเนี่ยโอ้ยตายแล้ว มันแทงไม่ถูกหรอก เก่งแค่ไหนก็จะยากอยู่ด้วยเนี่ยเห็นไหมมันจะยากอยู่นะ จริงไหมมันจะยากอยู่นะเนี่ยเอา <laughs> ทำไงอ่ะเนี่ยดูเห็นไหม มันจะแทงถูกไหมอ่ะ แล้วเขาบอกว่าโอ้ยเขาไม่โกงหรอกให้มีของดีแค่ไหนก็ไม่ได้หรอก เห็นไหม มันยากอยู่นะพี่น้อง เนี่ย มันจะถูกได้ยังไงอ่ะ เอา แล้วมันไปที่ไหนนี่จารย์ไม่ได้อุดแล้วอาจารย์อุดวันนี้จะเป็นยังไงอ่ะ เห็นไหมมันจะแทงถูกไหมล่ะ เนาะ สนใจก็ยังไงเบอร์นี้เลยนะครับ โอเคครับผม